เหนื่อยยากลำบากอยู่ ลองดูสักครั้ง จุดธูป 16 ดอกกลางแจ้งขอขมากรรม ฤกษ์งามยามดีประจำเดือนเมษายนค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เราชาวพุทธเชื่อในเรื่องภพชาติ แต่เราไม่รู้เลยว่าเราเกิดมากี่ชาติแล้ว ชาติที่แล้วแล้วมาได้ทำกรรมอันใดกับใครไว้บ้าง เราก็ไม่มีทางรู้ได้ เรามีกรรมใดติดตัวมา กรรมใดที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ชีวิตติดขัด มากมายด้วยปัญหา การขอขมากรรมนั้นก็จะเป็นตัวช่วย เพื่อให้เราไม่ผูกติดกับเจ้ากรรมนายเวร หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นไปทุกภพชาติ พระท่านสอนว่าต่อให้เราจำไม่ได้ก็ตาม การขอขมากรรม เป็นการกระทำที่สมควรทำเพื่อให้ความทุกข์ ความแค้นที่ติดค้างทุเลาเบาบางลงนั่นเองค่ะ หากใครรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้ไม่ราบรื่น ทำอะไรก็ไม่เป็นไปอย่างที่หวัง การจุดธูป 16 ดอก จะช่วยบรรเทาความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น เปิดทางเรียกโชคดีเข้ามาหาผู้ที่ทำพิธี นอกจากนี้ยังสามารถใช้ถอนคำสาบาน ที่อาจติดตามเรามาตั้งแต่อดีตชาติได้ด้วย หรือหากใครที่เคยไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือไว้ แต่ลืมไปแล้วว่าไปบนที่ไหนไว้บ้าง ก็สามารถจุดธูป 16 ดอกเพื่อขอขมากรรมได้เช่นเดียวกันค่ะ การจุดธูป 16 ดอกจะต้องทำกลางแจ้ง จะทำที่บ้านหรือที่วัดก็ได้ แต่หากทำที่วัดให้จุดเทียนด้วย2เล่ม พร้อมด้วยพวงมาลัยดอกไม้เช่น ดอกมะลิ ดาวเรือง ดอกลัก หรือจะเป็นดอกบัวก็ได้ค่ะ จุดในช่วงเวลาที่มีแสงอาทิตย์พ้นชายคาบ้าน โดยหันหน้าไปไหว้ทางทิศตะวันออก หลังจากสวดคำกล่าวเสร็จแล้ว ก็ให้ปักธูปที่โคนต้นไม้ใหญ่หรือพื้นดิน แต่หากไม่สะดวกก็สามารถปักในกระถางธูปกลางแจ้งได้เช่นกันค่ะ หลังจากปักธูปแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำบอกบุญแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรของเราให้ได้รับทราบกัน โดยหลายคนอาจจะนำเงิน 9 บาทฝังลงดิน เพื่อเป็นการนำโชคลาภเข้ามาในชีวิตอีกด้วย การจุดธูปสามารถทำได้ทุกวัน แต่หากจะให้ดี ควรจุดในฤกษ์ที่เป็นมงคลก็จะได้ผลมากยิ่งขึ้น สำหรับในเดือนเมษายนนี้ มีฤกษ์ดีดังต่อไปนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ 3 เมษายน วันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน วันศุกร์ที่ 14 เมษายน วันเสาร์ที่ 15 เมษายน วันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน วันอังคารที่ 18 เมษายน วันพุธที่ 26 เมษายน และวันศุกร์ที่ 28 เมษายน 2566 นี้ค่ะ สะดวกฤกษ์ไหนก็ใช้ฤกษ์นั้น จะจุดกี่ครั้งก็ขึ้นอยู่กับศรัทธาของเรา แต่อยากจะให้ลองดูสักครั้งค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านยืนยันว่าเห็นผลแน่นอน การจุดธูป 16 ดอก หลังจากจุดธูป 16 ดอกแล้ว ให้ตั้งสมาธิแล้วท่องนะโม 3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐาน อัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟังการขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกัน ทั้งในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุล ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ก็ดี หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไปด้วย ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 เมื่อกล่าวเสร็จสิ้นแล้วให้ท่องคาถาว่า ปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 จากนั้นให้ปักธูปลงดิน ท่านผู้ฟังคะ ครูบาอาจารย์กล่าวว่า การขอขมากรรม หากท่านทำด้วยความศรัทธา ทำด้วยความตั้งใจจริง ขอขมากรรมก่อนแล้วค่อยแผ่เมตตา เพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเรา เมื่อเราได้ทำเช่นนี้แล้ว วิบากกรรมต่างๆในชีวิตของเรา ก็จะลดน้อยถอยลงไปได้อย่างจริงแท้แน่นอน และที่สำคัญที่สุด เราต้องไม่สร้างเวรสร้างกรรมใหม่ ให้เราหมั่นทำแต่ความดี สร้างบุญบารมี รักษาศีลห้า ความดีจะช่วยปกป้องคุ้มครองเราตลอดไปค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากคำพูดใดผิดพลาดหรือทำให้ท่านใดไม่สบายใจ บัวบูชาขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ